พี่น้องแมวเอ้ย มาเบิ่งบักเขือยายเพ็ญเด้อบาด บ่มีหม่องไปหม่องมาพี่น้อง ตลาดกะอั่ง ล้นตลาดแล้ว ให้ยายเพ็ญเอาไปขายไสพี่น้อง มาเริ่มมาซอยยายเพ็ญนั่นนี่ <laughs> พุ้นน่ะแดงคับทีบอยู่พี่น้อง ตายโลด ตัวหน่วยใหญ่ๆ งามๆ พุ้นน่ะ อู้ย ได้อยู่ดอกสี่ห้าลังพี่น้อง เบิ่งนี่ ดูน่ะ อุ้ย อุ้ย สุกคู่พวงคู่พวง พุ้นน่ะพี่น้อง สองพวงอะไรอยู่นี่ สุก นะ <laughs> พุ้นน่ะพี่น้อง มันคาใบมัน คันบ่คาใบนี่แดงคับทีบพุ้นน่ะ ตายโลด ให้ยายเพ็ญเอาไปใส่นี่ รถปิกอัพหนึ่งนี่นี่ <laughs> เก็บออกนี่ อู้หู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  ตาย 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 พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ สิบ่ได้ล่องสองล่องนี่ ล้นลังหนึ่ง ประมาณห้าหกลังหัวอยู่นี่ พุ้นน่ะเบิ่งดู เพิ่งยายเพ็ญคาหลาน ยากนำหลานอยู่พี่น้อง บ่ได้ไปเอาไปตลาดนำ คันเอาไปตลาดนำก็สิบ่ปาน ก็สิบ่ได้แดงปานนี้ อันนี้บ่ทันได้เก็บจักหมากเลยพี่น้องนี่ ลงมามื้อนี้แฮงสุกเบิด ตายโลด โอ้ย นี่ละ ค่ำมาแลงมาพี่น้องนี่ ตะเว็นก็สิตกดินละนี่ ยายเพ็ญก็ลงมาหดผักมื้อนี้ เอาปุ๋ยเอาหยังใส่ผักนำ อู้ ต้นงาช้างก็เกิด แต่ยัดลงมาเข้าน้ำก็บ่เอาออกให้เนาะพุ้นน่ะ มื้อหน้าสิได้มาดึงออกตัวนี้ โอ้ บักเขือข่อยสิเอาไปใส่จังสิเบิดนี่ ตายโลด ตายโลด บ่มีผู้มา พ่อค้าใหญ่บ่มาเอาจักสี่ห้าลังเนาะ ได้สี่ห้าลังยายเพ็ญก็ดีใจดอกนี่ นี่ โอ้ บักพริกกำลังสิสุกแล้วพี่น้อง บักพริกมื้อนี้ พุ้น หญ้าก็พองหญ้า ยากหลายก็เลย แต่บักพริกก็อยากเป็นหน่วย เป็นหน่วย กะหล่ำหัวนี่มันแตกพี่น้อง ยายเพ็ญเลยบ่ตัดไปกิน ปล่อยไว้เลยเขียวเลย นี่แหละพี่น้อง ยายเพ็ญอันตัดหัวมันออกแล้ว แหนงกะหล่ำ เจ้าเอิ้นแหนงกะหล่ำเนาะพี่น้อง แหนงกะหล่ำมันสิละ ยายเพ็ญก็มาเก็บเอาพี่น้อง เก็บเอาไปขาย ก็ได้ขายอยู่พี่น้อง มื้อนี้ยายเพ็ญก็เก็บได้แล้ว เก็บบ่เบิดซ้ำมื้อนี้ เอาเนี่ย เก็บบ่เบิดซ้ำพี่น้อง ค่ำก่อน แต่นี่ก็ค่ำ มื้อเช้าจั่งสิมาเก็บตื่มอีกพี่น้อง ปึ๊บ ผัดแซ่บๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ยายเพ็ญก็มักอยู่เด้อ อันนี้ ผัดแซ่บ ยายเพ็ญต้มข้าวต้มข้าวเปียกขึ้น ยายเพ็ญก็ผัดน้ำมันหอยกินกับแล้วพี่น้อง แซ่บ โอ้ย ให้มันออกซะก่อน อึ๊บ นี่แหละ ยายเพ็ญก็ลงมาเก็บเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ปึ๊บ อยู่ใต้พี่น้อง <laughs> งัดเอาอยู่ คันงัดแฮงหลายก้านมันก็หัก มันก็บ่มีแนวปกแนวส้นพี่น้อง มันก็สิแหนง มันก็สิบ่งาม เลยพยายามเก็บว่าบ่ให้ใบก้านมันหลีออกพี่น้อง โอ้ย นี่เหง้าหนึ่งพี่น้อง อู้ เหง้านี่พุ้นน่ะ แฮงหลายคัก อุ้ย อุ้ย พุ้นน่ะ ตาสะออน โอ้ย ตาสะออนบ่พี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยพุ้นน่ะ ลางมื้อบ่ได้เก็บไป เขาเจ้าก็ถามหา โอ้ย ให้เวลามันใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ทันให้ใหญ่ เลยบ่ทันให้เก็บ ทันให้ใหญ่ มันเลยบ่ทัน ก็เลยบ่ได้เก็บมันนะซั่นดอก ให้มันใหญ่ก่อน มันจึงกินแซ่บ เนื้อมันจึงหลาย 4-5 มื้อแล้วยายเพ็ญบ่ได้เก็บเข้าไป มื้อนี้ก็เลยมาเก็บพี่น้อง โอ้ย มันขาด มันแคบ โอ้ย หักเลย พี่น้อง มันก็เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ อ่อมล่อมแอมแลมอยู่ คุณบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง ยังหลาย ยายเพ็ญเก็บบ่แล้วมื้อนี้ ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังล่ะคลิปพี่น้อง บ่ได้ไปไสมาไส คายากแต่หลาน ก็ถ่ายแต่ผักมีสี่ใบ บักพริก บักแข้ง บักเขือเลยล่ะให้เบิ่ง ก็ตาสะออนเด้เนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่มันดกก็ดกแท้ ต้นบ่งามดอกพี่น้องค่ะ ต้นส่ำนี่หนึ่ง หว่างเพียงหัวเข่าเฮานี่ล่ะ แต่มันยังดกพี่น้อง จะบักพริกพันธุ์อีหยังล่ะ <laughs> เขาเจ้าเอาในมันมาอีกก็หว่านปลูกอย่างเดียวพี่น้อง จักพันธุ์มันชื่อว่าอีหยังพุ้นน่ะพี่น้อง มันกำลังสิเริ่มสุกแล้วพี่น้อง หน่วยเหง้ามันนี่ หน่วยเหง้ามันก็สุกแล้วนี่พี่น้องนี่ แดงจะวออยู่นี่ บักเขือเปราะขาวนี่กะดกดกพี่น้องเอ้ย ยายเพ็ญทันได้เก็บอยู่ ยายเพ็ญว่าให้มันตึงกว่านี้ซะก่อนจั่งสิมาเก็บ เวลาเฮากัดจั่งสิเปาะออก เปาะออกโลด เขาเรียกว่ามะเขือเปราะ <laughs> เออ พี่น้องดกอยู่เด้ บ่แม่นว่าบ่ดก ต้นก็บ่งามปานใดดอก ก็พอใช้ได้พี่น้อง แต่มันแฮ่งงามพุ้นน่ะ โอ้ มันแฮ่งดกพี่น้อง ตาสะออนพุ้นน่ะ แม่นยายเพ็ญเว้าเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย พวกเจ้ามาเห็นสวน บ่หลายต้นดอก หว่าง 20 ต้นดอกพี่น้อง มันแฮ่งดก บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นสิตกดินพี่น้อง เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า